อ่ะ สวัสดี สองหมื่นสี่พันแปดร้อย คนดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย ใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย สวัสดี สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพันสองร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งด้วย ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งด้วย สวัสดี สองหมื่นห้าพันแปดร้อย คนดูนะคะ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งด้วยนะคะเพจจริงแน่นอนค่ะเพจจริงแน่นอนนะคะเพจจริงแน่นอนนะคะสวัสดี สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย คนดู สวัสดี สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งด้วยนะคะคุณฟุกผ่าเต็งระวังโดนคุกนะคะ ระวังคุกนะคะมาแนะนำเว็บอยู่หน้าเพจหนึ่งอะ อ่ะสวัสดีนะคะ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย คนดูนะคะสวัสดี สองหมื่นหกพันสี่ร้อย คนดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งไว้ด้วยนะคะหนึ่งจะไลฟ์สดที่เพจนี้นะคะรัฐบาลไทยงวดที่จะถึงนี้นะคะหนึ่งขอให้เลขธูปมานะคะเลขธูปมาก็ได้เลขหนึ่งก็ได้เลขธูปก็ได้นะคะหากเลขนี้มานะคะทุกคนค่ะ หากเลขนี้มา หนึ่งจะแก้บนโดยการนำเงิน เก้าแสน บาทมาหว่านทานที่ปู่นะคะเป็นบารมีให้กับปู่เป็นการสร้างบารมีให้กับปู่นะคะ สองหมื่นหกพัน คนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ สองหมื่นหกพัน คนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย สองหมื่นห้าพันหกร้อย คนเอาคนดูลดเฉยเลย <laughs> คนดูลดเฉยเลย ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะขอให้ถูกรัฐบาลไทยงวดนี้สามตัวตรงๆขอให้ถูกรัฐบาลไทยงวดนี้สามตัวตรงๆนะคะสวัสดี สองหมื่นห้าพัน คนนะคะลดไป หนึ่งพัน ไม่เป็นไรนะคะลดไปเหลือน้อยกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะลูกค้าทุกคนขาใครเข้ามาแล้วกดแชร์หนึ่งแชร์นะคะใครเข้ามาแล้วกดแชร์หนึ่งแชร์นะคะขอให้ถูกรัฐบาลไทยสามตัวตรงๆสองตัวบนสองตัวล่างงวดนี้ใครเข้ามาแล้วกดแชร์หนึ่งแชร์นะคะขอให้ถูกรัฐบาลไทยสามตัวตรงๆนะคะสองตัวบนสองตัวล่างงวดนี้ ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ขอให้ขอให้ถูกสามตัวตรงๆสองตัวบนสองตัวล่างงวดนี้ สองหมื่นสี่พันหกร้อยคน ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กดหนึ่งมาเลยค่ะ ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กดหนึ่งมารอเลยค่ะเลขธูปหมดแล้วเดี๋ยวหนึ่งจะเปิดให้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี เลขธูปหมดแล้วเดี๋ยวหนึ่งจะเปิดให้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ค่ะ ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กดเลขหนึ่งมารอเลย ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กดเลขหนึ่งมารอเลยนะคะ สวัสดี สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วกดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะใครเข้ามาแล้วกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ ใครเข้ามาแล้วนะคะแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วขึ้นมาเดี๋ยวแจกตังค์ให้ก่อนพันหนึ่ง เดี๋ยวปักหมุดแจกตังค์ให้ก่อน หนึ่งพัน บาทนะคะอาจจะเพิ่มเป็น สองพัน บาท สามพัน บาท สี่พัน บาท ห้าพัน บาทนะคะเอาตังค์ให้หน่อย ใครเข้ามาแล้วกดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วมาค่ะใครเข้ามาแล้วกดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วมา สองหมื่นสี่พันแปดร้อย คนดูเนี่ยใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วมาค่ะเดี๋ยวแจกตังค์ให้ ให้หวยด้วยแจกตังค์ให้ด้วยให้หวยด้วยแจกตังค์ให้ด้วย มามา มา สองหมื่นสี่พันแปดร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วกดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วมาค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วมาค่ะเอาคนดูขึ้นรถ สิแจกตังค์คนดูขึ้นรถคือบ่ขึ้น ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วมาค่ะไม่มีลักไก่นะคะ ไม่มีลักไก่นะคะแบบว่าพอหนึ่งปักหมุดแล้วค่อยมาแชร์ทีหลังเนี่ยไม่เอานะคะถ้าไม่ขึ้นผู้แชร์หนึ่งไม่ให้นะหนึ่งบอกเลยนะคะ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย คนดูใครเข้า หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วช่วยกันแชร์ถึง สามหมื่น คนหนึ่งแจกให้ หนึ่งหมื่น บาท ถึง สามหมื่น คนหนึ่งแจกให้ หนึ่งหมื่น บาท นะคะ สามหมื่น คนหนึ่งแจกให้ หนึ่งหมื่น บาท ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะเลขอะไรอะตัวแรกตัวแรกเลขอะไรอะตัวแรกเลขอะไรใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะเข้ามาแล้วช่วยกันแชร์ค่ะคนแชร์นะคะจะได้ สามหมื่น คนเมื่อไหร่หนึ่งแจกให้ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ สามหมื่น คนเมื่อไหร่หนึ่งแจกให้ หนึ่งหมื่น บาทค่ะนะคะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะเลขธูปปู่เห็นไหมคะทุกคนคะเห็นไหมคะเลขอะไรใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาค่ะ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย คนดูแล้วค่ะ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย คนดูแล้ว สองหมื่นเจ็ดพัน คนแล้วค่ะ สามหมื่น คนดูเมื่อไหร่หนึ่งแจกให้ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ สามหมื่น คนดูเมื่อไหร่หนึ่งแจกให้ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาคนจะได้หนึ่งหมื่นบาทคือคนที่แชร์เท่านั้นนะคะถ้าไม่แชร์ไม่ได้นะถ้าไม่แชร์ไม่ได้นะคะวันนี้ให้งบแจก หนึ่งหมื่น บาทไปเลยค่ะวันนี้ให้งบแจก หนึ่งหมื่น บาทไปเลยนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ค่ะฝากกดติดตามเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งไว้ด้วยนะคะเพจจริงเพจแท้แน่นอนค่ะเพจจริงของแท้แน่นอนนะคะไม่ใช่ของปลอมไม่ใช่เพจปลอม สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใครกดแชร์รอลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น ถึงสามคนดูถึง สามหมื่น คนดูหนึ่งแจกให้ หนึ่งหมื่น บาท สองหมื่นแปดพัน คนแล้วค่ะ สองหมื่นแปดพัน คนแล้วค่ะ สามหมื่น คนเมื่อไหร่หนึ่งแจกให้ หนึ่งหมื่น บาทใครไม่แชร์ไม่มีสิทธิ์ได้นะคะใครไม่แชร์ไม่มีสิทธิ์ได้นะคะแชร์แล้วไม่เปิดเป็นสาธารณะก็ไม่ได้นะคะแชร์แล้วไม่เปิดเป็นสาธารณะก็ไม่ได้นะคะเลขตัวแรกเลขอะไรใครเห็นแล้วพิมพ์ขึ้นมาค่ะเลขตัวที่สองโผล่แล้วค่ะโผล่มาครึ่งหนึ่งแล้วค่ะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาด่วนๆเลยค่ะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาด่วนๆเลยค่ะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาด่วนๆเลยค่ะ เออเลขอะไรอ่ะ เลขอะไรใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาด่วนๆเลยสวัสดี สองหมื่นแปดพันหกร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วกดแชร์ค่ะ สามหมื่น คนดูเมื่อไหร่แจก หนึ่งหมื่น บาท สามหมื่น คนดูเมื่อไหร่แจก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย คนดูนะคะ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย คนดู สามหมื่น คนดูเมื่อไหร่หนึ่งแจกให้แชร์ใครกดแชร์แล้วนะคะรอรับเงิน หนึ่งหมื่น ได้เลยใครกดแชร์แล้วรอลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น ได้เลยค่ะใครกดแชร์แล้วรอลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น ได้เลย สามหมื่น คนเป็นที่เรียบร้อยกราบขอบพระคุณมากค่ะสวัสดี สามหมื่น คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งไว้ด้วยนะคะสวัสดี สามหมื่นสามร้อย คนดูค่ะสวัสดี สามหมื่นสามร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะอ่ะเลขธูปขึ้นมาสองตัวและเลขธูปหมดหนึ่งจะแจกตังค์แล้วค่ะเลขธูปหมดหนึ่งจะแจกตังค์แล้วค่ะสองสามหมื่นคนแล้ว สามหมื่นหกร้อย คนดูนะคะ สามหมื่นหกร้อย คนดูนะคะ สามหมื่นหกร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะใครไม่แชร์ไม่ได้สิทธิ์ลุ้นรับนะเงินหนึ่งหมื่นนะหวยถูกไหมไม่รู้แต่ตรงนี้ลุ้นแล้วได้เงินเลยค่ะ ได้เงินแน่ๆค่ะได้เงินเลยค่ะได้เงินแน่ๆค่ะ ถูกหวยไหมไม่รู้นะคะแต่อยู่ตรงนี้ได้แน่ๆค่ะได้ตังค์แน่ๆค่ะ ติดตามเพจนี้ไว้ได้ตังค์แน่ๆค่ะ สวัสดี สามหมื่นหนึ่งพัน คนใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะใครแชร์แล้วรอลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเลยค่ะ วันนี้ขออนุญาตนะคะเปิดเพจใหม่ขออนุญาตแจกตังค่ะเปิดเพจใหม่เพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งขออนุญาตแจกตังค่ะเพราะว่าเพจหลักใช้งานไม่ได้แล้วค่ะเพจหลักเป็นเปี้ยเรียบร้อยแล้วค่ะใช้งานไม่ได้แล้วค่ะ สวัสดี สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คนดูนะคะสวัสดี สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คนดู สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งใครแชร์แล้วเปิดเป็นสาธารณะรอลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้เลยค่ะรอลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้เลยค่ะ รอลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้เลยค่ะเดี๋ยวเลขธูปหมดปุ๊บหนึ่งแจกเลยค่ะ หนึ่งแจกเลยค่ะเลขธูปหมดหนึ่งแจกเลยไม่รอค่ะ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คน สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย คนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งเพจจริงนะคะทุกคนค่ะบอกเลยว่าเพจจริงเพจจริงนะคะเพจจริงนะคะไม่ใช่เพจปลอมเพจจริงนะคะไม่ใช่เพจปลอม นะคะแต่ว่าหนึ่งมาเปิดเพจใหม่เนาะเพราะว่าเพจหลักใช้งานไม่ได้แล้วเพจหลักเป็นเปี้ยแล้วใช้งานไม่ได้แล้วนะคะก็เลยจะต้องเอ่อใช้เพจสำรองนะคะเพจนี้นะคะก็ต่อไปก็จะใช้เพจนี้ตลอดเลยเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งนะคะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยค่ะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์รอลุ้นรับเงินหนึ่งหมื่นใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์รอลุ้นรับเงินหนึ่งหมื่นได้เลยค่ะสามหมื่นสามพันคนดูแล้วนะคะสี่หมื่นคนดูแจกให้หมื่นห้าค่ะ สี่หมื่นคนดูแจกให้หมื่นห้าค่ะ สี่หมื่นคนดูแจกให้หมื่นห้าค่ะสี่หมื่นคนดูแจกให้หมื่นห้าค่ะสามหมื่นสามพันห้าร้อยคนดูแจกให้หนึ่งหมื่นบาทค่ะสามหมื่นสามพันห้าร้อยคนดูแจกให้หนึ่งหมื่นบาทค่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ไลฟ์สดนี้แล้วนะคะแคปหลักฐานการแชร์ไว้แชร์แล้วเปิดเป็นสาธารณะนะคะรอลุ้นรับหนึ่งหมื่นบาทได้เลยค่ะถ้าถึงสี่หมื่นคนคุณรอลุ้นรับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทได้เลยค่ะคุณรอลุ้นรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้เลยเลขธูปหมดปุ๊บเราแจกทันทีค่ะเลขธูปหมดปุ๊บเราแจกทันทีค่ะเลขธูปตัวสุดท้ายมาแล้วค่ะไม่แล้วค่ะจะหมดแล้วค่ะไม่จะหมดแล้วค่ะสวัสดีสาม สามหมื่นสี่พันสามร้อยคนดูเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งด้วยนะคะ สวัสดีแม่แอนนาทีวีพูด้วยนะคะสวัสดีแม่แอนนาทีวีพูด้วยนะ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใครกดแชร์แล้วรอลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทถึง สี่หมื่น คนหนึ่งแจกให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะถึง สี่หมื่น คนหนึ่งแจกให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะแชร์เป็นสาธารณะนะคะอ่ะเลขธูปไม่ครบเป็นที่เรียบร้อยนะคะเราจะแจกตังกันแล้วทีนี้เราจะแจกตังกันแล้วใครเห็นเลขอะไรใครเห็นเลขธูปยังว่าเลขอะไร เห็นแล้วนะอ่ะ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยคนดูใครแชร์แล้วเราจะแจกตังค์ เอาเห็นไม่ชัดเหรออ่ะเดี๋ยวให้ดูใหม่ให้ดูเลขธูปใหม่ให้ดูเลขธูปใหม่ สามหมื่นสี่พันเอาคนดูลดเฉยเลย อ่ะ เลขด้านล่างแล้วแต่จะเห็นนะคะแล้วแต่ท่านจะเห็นเนาะแล้วแต่ท่านจะเห็นนะคะแล้วแต่ท่านจะเห็น แล้วแต่ท่านจะเห็น โอ้ยว่านึกว่าคนดูจะถึงสี่หมื่นคน